มาเหนื่อยๆหาน้ำมาให้กินโอ้
เป็นหยัง
รู้ใจจังเลย รู้ว่าเราเหนื่อยหาน้ำมาให้กินอ๋ออันนี้รักตายเลย
บ่อยหัก นี่
นี่รักตายเลยแบบนี้
บ่ใช่นี่แหม กินบ่แก้วมังกร
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
กินเยอะๆกินจนว่าขี้โผออก กินบัก แต่กี้เลาบ่ค่อยกินบักไม้เดะซุมื้อ
ไปเมื่อวานนี้ จอดซื้อข้างทางครับแก้วมังกร มันหลายครับครับพี่น้อง อุดหนุน อุดหนุนเกษตรกร บ้านเฮาครับ อุดหนุนกันเอง อ่า อ่า อย่าไปอุดหนุนเจ้าสัวหักหลายแม่นบ่พี่น้อง อุดหนุนกันเองครับ กิโลละสิบบาท โอ้โห ถูกโคตรๆซื้อห้าสิบบาทโซนเซ่มา
กับบักลำไยมันกำลังออก
เออ
กินดีเป็นหยัง
ถือคักถือเนี่ย มันมีหลายครับ เมืองเลย จังหวัดเลยทั้งจังหวัดครับ แก้วมังกรเยอะมาก ของกินที่ ที่เราพออุดหนุนกันได้นะครับ เราก็อุดหนุนไป เกษตรกร ชาวบ้าน เพิ่นปลูกเองครับ เขาปลูกเอง เขามาขายตรงที่หน้าบ้านเขาเองครับ เนี่ย สมมติว่าบ้านเขาติดทางนี้เขาก็จะออกมาจากสวนเอง จากหลังบ้านเขาก็มาวางขายหน้าบ้านครับ เราขี่รถผ่านไปเราไปเจอเราก็ซื้อครับ ทั้งแตงโมน้อยหน่า แตงโมน้อยหน่า แก้วมังกรครับ มะขามอย่างนี้ครับ ถ้าผมเห็นผมก็จะซื้อครับ เพราะว่าเจ๊แว่นเนี่ยเป็นคนชอบกินผลไม้ ผมจะซื้อมา ถ้าผมเจอนะ ผมจะซื้อ ข้าวโพดอย่างนี้ครับผม ข้าวโพด ที่เขาขายตาม ตาม เอ่อ ตามหน้าบ้านเขาครับ ชอบซื้อมาก
อิ่มแล้วบ่ตัว
บ่แซ่บเท่ากินกล้วย
แซ่บบ่ อ๋อ แซ่บคนละอย่าง
อืม
กินหมด
เบิดหน่วยหนึ่งผู้เดียวนี่อิ่ม
อิ่มบ่ต้องกินข้าว ประหยัดข้าวประหยัดน้ำ <laughs> ประหยัดข้าวประหยัดน้ำ
เดินมีเมีย ได้แก้วมังกรหน่วยเดียว
แห้งยาวยาว
กินเข้าไปปุ๊บไปต่อได้ อ่ามีน้ำด้วย
เป็นพืชที่ทนแล้ง
ไม่หมดเลย อืม